อยู่กับช่องน้องมิ่งกับปลาด้วย อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรคะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ได้ในนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋ออุ้ย
แล้วก็มีอีก
ได้ปลา ได้ปลาด้วยค่ะ นี่นะคะทุกคน นานี้นานี้ได้ปลาด้วย <laughs> ได้ปลาหน้ามา ถามว่าได้หลายๆเนี่ยคืออยู่ เกี่ยวข้าวลมนะทุกคน นั่น <laughs> พากันหาปลาแล้วนะ <laughs> ไหนปลาตรงนี้ มือฉันทำไมดำจัง นี่แหละลูกชาวนาเนาะ อุ้ย วัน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 อยู่แต่กับทุ่งนา ตอนนี้รถเกี่ยวอยู่ อืม ขี่ก็ไม่ถูกเนาะคนเรา พูนยุบผลคาซิมานี่แหละจ้า วืบวับวืบวับ ใกล้มาถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ มิ่งอยู่ตรงนี้ ที่ตรงย่ามใดกับมะฮูนะจ้าวันนี้จ้า คูโบต้า เจ็บ มาแล้ว เขาจะไปวนอีก เขาจะวนอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะ เย้น้องมิ่งพูดพูดเหมือนคนอื่นไหม <laughs> ไม่ไม่แบบเป็นความรู้มิ่งไง ก็แบบว่า มิ่งไม่รู้อ่ะ <laughs> ว่ามิ่งไม่รู้อันนี้อ่ะ มิ่งเป็นคนที่ ตอนเนี้ยมิ่งยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับรถเกี่ยวเลยนะคะ มิ่งจะพยายามศึกษามานะคะว่ามันคืออะไรอะไรอะไรบ้างนะคะทุกคน <laughs> แล้วมิ่งจะไปศึกษามาว่าแบบนี้กับแบบพรกินนารีนะคะ มันแตกต่างกันแบบไหนนะคะทุกคน เกือบตกหลุมรักเลยเนี่ย น่ารักที่สุดเลย ข้าวเต็มแล้ว อ๋อถ้าข้าวเต็มเขาจะได้ยินเสียงแบบนี้ สุดยอดไปเลย ข้าวเต็มแล้ว เอาข้าวออกก่อน อ๋อ ถ้าข้าวเต็มเขาจะได้ยินเสียงเตือนนะคะทุกคน มองหารถแล้ว อ๋อแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน เอ็ดออด อ้าวมามืดจัง อู้สวัสดีค่ะพี่แม็ก อ๋อ
ไปกี่เที่ยวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดียว
เที่ยวเดียว อ๋อ มาเที่ยวหนึ่ง เมื่อกี้พี่แม็กปิดปีใส่ด้วยอ่ะ ตกใจหมดเลยแต่ว่าปิดคลิปก่อน อันแรงนะคะเนี่ย โอ้ ถ้าเกี่ยวข้าวของมิ่งบ้างมึงจะไม่ <laughs> นั่งคุมอย่างนั้นเลย <laughs> เพื่ออะไรอ่ะ <laughs> อันนี้ก็เริ่มค่ำๆแล้วนะคะทุกคน ดวงอาทิตย์ก็เกือบลับฟ้าไปแล้ว เกี่ยวกับงานเกี่ยวข้าวนะคะทุกคนค่ะ โอ้ นี่นะคะ เขาก็จะใช้รถลากแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งเอารถไถมา แล้วก็นี่เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กี่ล้อนี่ สี่แล้ววะ หนึ่งสอง ข้างๆอีกสามสี่ รวมอันนี้ห้าหกเจ็ดแปด ก็จะทำแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ นี่แต่มันก็เป็นแบบเหล็กนี่เลย เอ้ยเฟี้ยวเงาะไหมล่ะ ทำไมไม่ไม่ค่อยได้เห็นเลยนะ อันนี้เหมือนยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ไม่เห็นหน้าตัวเอง เขาก็จะใช้คูโบต้านะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะทุกคน ตัวนี้ พร้อมกับอันข้างหลัง แบบนี้นะคะ เอาไว้ลากตัวนู้นที่มิ่งถ่ายเมื่อกี้ แต่ตอนนี้มันย้อนแสงนะคะ โอ้ ก็โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งน้ำซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ